ขออนุญาตถ่ายนะ
ขออนุญาตถ่ายนะคะ
โอเค
โอ้
นี่นะคะนางรำสองท่านนะคะ
แม่แม่อนุญาตให้ถ่ายแล้วนะคะ วันนี้นะคะมีนางรำกิตติมศักดิ์นะคะ เดินทางมาจากมะนาวซิตี้นะคะ
มะนาว
เอฟ ซี นี่นะคะ
นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็ซ้อมนะคะ อีกสักหน่อยเราก็จะไปรำนะคะ
ซ้อมก่อนรำใช่ไหมเนี่ย
ใช่
ซ้อมก่อนรำ
นี่
เราต้องมายืนฝั่งนี้
นางรำสองท่านนะคะ เมื่อได้ยินข่าวว่าเมื่อวานเรารำเก้าสิบเก้าท่านนะคะ ก็อยากมารำกับเรานะคะ ใช
อ๋อ่ แต่เมื่อวานนี้คือรู้ช้าไปเนาะแต่ไม่เป็นไรอะมาวันนี้ก็ยังทัน <laughs> อ๋อใครนะไม่ยากของแนนใช่ไหม
ใช่ ใช่ ยังดียังทัน ใช่
โอ้แล้วก็ของใครบางคน
ใช่เล่าเล่าให้ฟังเล่าให้ฟังเมื่อวานว่า
อืม โอ้
รำตั้งเก้าสิบเก้าคนได้คนละห้าร้อยแก้ก็เลยอยากมารำด้วยขอมารำด้วยใช่
โอ แกก็อยากมีรายได้เนาะ
รำไม่สวยไม่เป็นไรนะคะ แต่ขอให้รำด้วยใจนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวซ้อมรำก่อนนะคะ เอาเลย
เนี่ยเคยมีแมนเจอ
นะคะรำประมาณสักสักรอบสองรอบนะคะ แล้วเราก็จะไปรำนะคะ หนึ่งในนั้นนะคะ นี่นะคะ ด้านหลังแม่ย่าแอนแนนนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งคนนะคะ นางรำกิติมศักดิ์ของเรานะคะ ที่เดินทางมาจากบ้านมะนาวเลยนะคะ
แล้วก็จ้อยทางนี้นี่ตีนนี่เออ เอาเลยค่ะ เอาเลยไม่ต้องละอายเอาเลย
เออเอาเลย
ไม่ต้องละอายให้เอาโลด
ตามสบาย
แล้วตีนมันนี้ แล้วเดี๋ยวมันบนมือเลย
เรียกเขาได้เรียกเข้ามา
อยู่หน้าหมดไปอยู่หน้า มีอยู่หลังก็ได้อันนี้นะจะสองจะซื้อนี่นี่
เนี่ยละเป็นเพื่อกัน
เอิญ
ย้อยตีนนั่นนี่
กลางหมู่นั้นก็ได้
จ้อยนี่ พอนหมอเล่าก็เก่ง เออมันก็ไปสบายเนาะได้หรอ
เอ้ย
มาแล้ว คนหลับคนหลับเก่ง ที่แรกมันก็เท่านั้น
เอาได้นี่เป็นอะไร
แต่ก็นับไปหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่มันเตะเลยนะ
โทรศัพท์
เอาลงแล้วก็หน้าหน้าพี่เอาลงแล้วก็หน้า
โอ้ยยังอยู่หน้าเนาะ
เอาเลย
บัตรทองเอาเลยค่ะไม่ต้องอายค่ะไม่อาย
เอาเลยค่ะวันนี้ค่ะ
ใช่กับร่างของงามไปเดียว
นี่ค่ะ
รู้สึกว่าในนี้มีเมย่าเอ็นเนด้วยใช่ไหม
ใช่ นั่นไง
อยู่ตรงไหนอะตรงไหนอะ
ผมสั้น
ผมสั้นใช่ไหมข้างหลัง
ใช่ แกก็อยากมี
อยากอยากมีรายได้เนาะ
ส่วนร่วมมารำด้วย อยากมีรายได้นะคะ
น่ารักนะคะน่ารักเห็นทุกวันคุยกันทุกวัน <laughs> น่ารักมากเลยนะคะคิดถึงหลานน้องตั้งมากค่ะทุกคน
เราเราให้
นี่
แม่เดี๋ยวขอสัมภาษณ์หน่อยแม่แม่คิดยังไงถึงอยากจะมารำที่กกอก
จะได้เงินค่ะ
โอ
ได้เงิน้ใช้
อยากมีรายได้เนาะ
มีรายได้อยาก้มีรายได้
โอ โอ้
เราก็
ไม่กอด
หน้าเนาะ
อ๋อ อันนี้แม่แม่ก็จะได้รายได้เสริมเนาะพอได้มือ
พอได้มือซื้อกับข้าวใช้จ่ายอยู่เฮือน
ใช้จ่ายเนาะ โอ
บ้านเออ
้ นี่นะคะ
พอเป็นแม่อยู่นะ
นี่
<laughs> หาขอสัมภาษณ์หน่อย
นะคะเนาะ
ใช่
โอ้เป็นเป็นครั้งแรกเนาะมาเพียงเนาะ
มาด้วยศรัทธาเลยเนาะมานี่กัน
เรามีความสมัครใจที่อยากจะมาลำเนาะ
จะมาเอง
อ่าอยากมาเองนะคะทุกคนก็เราก็กระจายรายได้ให้ทั่วนะคะ
โอ้นะคะ ตาก็ยิ้มแย้ม
เออ
ใช
กระจายราย่ได้นะคะเนาะ
วันนี้นะคะ นางรำของเรานะคะห้าสิบนางรำนะคะ
เราก็เป็นกำลังใจให้นะคะเนาะแม่ก็มารำครั้งแรกนะคะแม่ดองด้วยนะอันนี้
ไม่ดอก
ถ้าย่าของน้องแนนนะคะ
ใช
ยายแนนยายแนน
เดี๋ยว่เฮ้อมาแรงให้น้องแนนสอมือเธอ
ให้แนนซ้อมให้นะแม่
พอดีเลยเฮ้ออันเธอพลวะน้องพลวะ
นับตังค์ตัง
นับตังนะฟอนน้ำพอดี
ได้ลูกก็เลย
เนาะแมนโอ้ย แมนความ
แมน
โอ้ยมาสาพูดเนาะ
ไปรับจ้างเพื่อมือเถอะเด้อ
แมนมาเร็วก็นี้สะโอ้ยแมนความเนาะในดองไปลกหญ้ามืดมือ
มาช้าก็ยังไม่สาย
โอ้อะยังยังได้รับมีเหิงอยู่
ในอนาคตต่อ
ถ้า
เพื่อบางที่เขาจ้างไปพุ่นเขาก็เห็นเขาเพื่อไปล่ำบางเยี่ยมไปอยู่บนในดอง
เออ
ไป
ไปโอ้
เออ
อะโอเคเนาะเขาก็ซ้อมไว้
ยังฟ้อนมาเป็นเนาะ
อ๋อ แม่แม่ได้ซื้อมันเลยหรือลืมซื้อเราได้
ฮะ
ซื้อว่าแม่เพื่อว่าเจ้าหนัง
ซื้อโจ๊กซื้อเล่นนะซื้อโจ๊ก
โจ๊กโอ้
โจ
โอ้
ซื้อเล่นยายโจ๊กเหรอ
อ่า
ถ้าพรุ่งนี้และวันต่อๆไปมีลำจะมาลำไหมคะ
มามา
มา
นะ
มานะคะ
มาด้วยกันนะคะเนาะ
เดี๋ยวเอาเอาเบอร์โทรไว้เนาะ
หารายได้อยู่ครอบครัว
อ่ะ
ลูกโทร
อ่ะ
เอา
ย่าลองลอง
อ่ะเดี๋ยวลองเพลงนี้นะทุกคน
เขาไม่จบแล้วเหรอ
ต้องโทรเอาละโทรเอาเลย นั่นก็น่าคือเธอเนี่ย
โอ้โอ้ โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีฮอดมานะ เข้ามาสาว
คนก็มีจอด
ฮะ
มาว่าสูมีแม่นบ่
มีมา มาอยู่หันก้อนค่ะ
ตอนนี้นะคะ อย่า
มาซ้อมรำค่ะย่า
ตอนนี้
โอ้ลองยิ้มลองยิ้ม
ตอนนี้ย่ากำลังเร่งแล้วค่ะ เปรี้ยวอย่าเพิ่งลงพยา
ลองยิ้ม
เปรี้ยว
นี่นะคะ นางรำใหม่ของเรานะคะ ก็กำลังซ้อมนะคะ เดี๋ยวอีกสักหน่อยนะคะ เราก็จะไปรำนะคะทุกคน
เดี๋ยวไอ้มินขออนุญาตไปแต่งตัวก่อนนะคะทุกคนเนาะก็นางรำใหม่นะคะแล้วก็ย่าของเจเป็นไทยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง
เดี๋ยวนะเจ๊ผ้าล่ำนั่นเลย
นะคะ บ๊ายบายจ้าเดี๋ยวไอ้มินขออนุญาตไปแต่งตัวรำก่อนนะคะ อ่ะสวยๆสวยๆนะคะบรรยากาศ ก่อนนะคะเรา
เดี๋ยวจะเห็นความยิ่งใหญ่อีกหนึ่งวันนะคะ นางรำห้าสิบนางรำนะคะห้าสิบชีวิตนะคะ วันนี้เนาะก็เหลืองอลามเต็มหน้าบ้านลุงพลเช่นเคยนะคะเนาะก็มีงานรำมาเรื่อยๆนะคะ เอฟ ซี ใจดีนะคะ ก็ให้มีการรำมาเรื่อยๆนะคะ ก่อนที่องค์ปู่ปริจิตรนะคะ จะย้ายไปนะคะทุกคน
ก็มีนะคะมะนาวแล้วก็กระจุมนะคะมาร่วมรำ
อันนี้ทางบ้านกกอก บ้านกกตูมและบ้านมะนาวนะคะ กระจายรายได้ไปนะคะ แล้วแต่ความสมัครใจนะคะ ใครอยากมารำเนาะ อันนี้คือแกสมัครใจมารำเองนะคะ แกก็อยากมีรายได้เสริมนะคะ ดีกว่าไปรับจ้างนะคะ ทั้งวันสองร้อยบาทนะคะ แต่มารำแป๊บเดียวนะคะ เราก็ได้รายได้พิเศษนะคะ รายได้เพิ่มนะคะทุกคน
ยังไงก็ไม่รู้น่ะ ไม่คิดไม่ฝันว่าแม่เขาจะมานะ ไม่คิดจะเจียแม่
ค่ะโอเคนะคะทุกท่านสำหรับคลิปนี้นะคะแอดมินก็ขอฝากจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเรารับชมตอนรำจริงกันเลยนะคะ